เอา
สวัสดีครับ ช่องน้องป๋องชินวุฒิลำเพลินโชว์ Official นะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอบเพลงดีเมื่อนี้อยู่ที่โดมสาวน้อยนะครับเพราะมือตอนนี้อันว่าบ่ายสามเขาว่าที่ว่าที่นัดซ้อมแต่อันเขาอันเฮ็ดอิหยังบ่รู้อยู่อันในเวทีก็เลยบ่ได้บ่ได้อั่นไปซ้อมนะครับ นี่เขาก็เลยมา
แปนแปนแปนมอเตอร์ไซค์
กับทีมพี่ๆนะครับผม แล้วก็น้องเหียนนะครับ
เฮ้ยสวัสดีน้องสาว
สวัสดีครับ
มาถึงเหรอ ใช่เข้าไปรอบนึงแล้ว
เซเลบริตี้ชื่อดังเอาเหรอ
เข้าไปรอบนึงแล้วเชียวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอรูป
มาแล้วมาตั้งแต่เขานัดกี่โมงไม่รู้มาตั้งแต่หกโมงเช้าน่ะแล้วก็ไม่เห็นคน
เขานัดบ่ายสอง
รูป
เลย
โอ
หนึ่งหวานหันมา
้
ก็เลยกลับไปนอนต่อ
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มหวานนายยิ้มค่ะ ไหนกันเลย
อาแบงขอรูปหนึ่ง
เฮ้ยชุดเก๋มากเลยอะชุดเก๋มาก
โอ้ผู้ใดน่ะผู้นางนางจอบเฮาอยู่พุ่น
อ๋อ
นางจอบเฮาดิ
ยัดขาได้ไหม
ฮะ ตาเฮาดิถ้าเฮาไปหาเพิ่น
มาเราไปเจอกัน
นางจอบบ่แฮงแหละ
เฮ้ย เออ ขี่รถไปแล้วเหรอ
ขี่รถไปแล้วเหรอ
อืม อันนี้นางจอบ
ติดเสียงไหม
ติดอ้ายแม่นหยังนี่ โอ้ย
ว่า มันเป็นเดินอยู่แต่เป็นไฟแดง
สัวสิย่างไปได้
เอาขึ้นไปเอาแก้วน้ำไป
มุนพอดีตีน
นึกว่าไปอัพ
มุนเบิดเลยครับ
เอาเอา
เปียกเบิด ไม่หยังนี่
ราคาแต่ทายมันสิตกคันแท่หน้า
กระแตนาอยู่ไสบ่มีกระแตนา
คุยกับพี่นะบอกกับพี่นะ
นี่ อีหยังผม เจ้าเฮ็ดอีหยังผมไว้เมื่อวานนี่
อ้าวเจอบุคคล
ฮัลโหลแก
ลัดป่ามา
นี่เหรอคนที่ชอบแกล้งเพื่อน นางเป็นคนนิสัยไม่ดีนะคะ นางชอบแกล้งเพื่อน นางไปทำอะไรเพื่อนให้หน้าแบบปูดหน้าปีดหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวมื้อนี้เจ้าถือผมแท้ไม่ใช่เพิง
ไม่ได้แกล้งค่ะ ฟิลเตอร์เป็นคนแกล้งอันนี้ตั้งใจถ่ายแบบดีๆ น่ารักแต่ฟิลเตอร์เลือกมาให้
สวัสดีครับ
นั่งทำอะไรอ่ะ
อ้ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ว่าแต่มาแต่ใส่ว่าแต่มาแต่ใส่
วะ อ้ายผมน่ะรอรอซุมื้อโลด
มาแต่หอ ไปทานข้าวมา
ให้รอเนี่ย
วะ
เก่งมากเหรอ
โอ้ยขนาด
ให้รอน้ำเนี้ยเห็นตา สองรอเถอะเนาะ
โอ้
เฮ้ยฮัลโหล
ยจะคือว่าถึกใจผมเลย
ฮัลโหล
เดี๋ยวซ้อมน้ำเพิ่นมาเนี่ย
นะ
บอครับ มาหา
ที่ไหน
หาเล่นซื่อ
ยังบอแล้วยังว่าหายไป
จะไปไหนทีเนี้ย
ร้องเพลงไหนเราคือแบบ
ๆไม่ยังนี่
เวทีเวทีเขา
อะไร มาอย่าง
เวทีเขาลงลง
การก้อนมูแทน
สวัสดีครับฝากช่อง
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ โอ้โหผู้เดียวเต็มหน้าจอเลยปะ
ว่าเพิ่ม
หนูร้องเพลงนี้ไม่ใช่เหรอ
ผู้เดียวเต็มหน้าจอเลย
อันจักกึมโต๊ะโตอะไร
อ่าฮ่า <laughs> มันละมึนมึน
เดี๋ยว ขอคิดตั้งแต่นาทีก่อน
เอา เปิดไฟนะ
คนหนึ่งมาคนหนึ่งไป
เปิดไฟแน่เอก
เปิดแล้ว
เมื่อเช้าไฟดับนะอยู่หอนะ
ดับดับแป๊บนึง กำลังมาสินอน
บอกมันกำลังจะอาบน้ำน้ำ
นะ
น้ำเต้าไหล
นะ เจอกันที่โดม นี่ก็บอก
เย็น <laughs> ยังไม่ไป <laughs> ไม่ยังนี่มาถ่ายยัง
เรามาซ้อมก่อนเต้ยนะครับ
ตาเป็นอะไรคะฮะ เฮ้ย เมื่อกี้ตอนยังไม่หันกล้องเป็นอะไรคะ
เอาแม่ไปไหน
คุณเป็นอะไรคะ
เจ็บตา
อ๋อ สงสัยไม่ได้นอน
ไม่อยากเดินเข้าไปข้างในหรอกมันติดเสียงเลย
มึงกับนั่งกับนั่งทายอยู่หัน
เนาะ
เด็ก
ติด
แม่นบ่สิเป็นหยังบ่
ถ่ายอยู่นี่แหละให้
ติดอยู่
นางเอกนางเอก
มันครบ
บ่
มานั่งถามแล้ว
กันยังว่ามานั่งยองๆอยู่นี่ตัวสาเหตุ
ก็เนี่ย ก็แบบว่า
วันนี้ฝนน่าจะไม่ตกแต่ว่าจะจะได้ซ้อมตอนไหนเพราะว่าเวทีมันลงไฟอยู่
แต่วันนี้นัดไว้ก็คือหนึ่งทุ่มใช่ไหมคะแดนเซอร์
อืม นะครับ เมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานนี้ฝนตกบ่ฮึ ฝนตกอยู่ครับบางเว็นเนาะเมื่อวานนี้
ครูถามหนูแล้วหนูจะถามใครคะ
บางเว็น มามื้อนี้บ่ตกแดดร้อนร้อน
หนูอย่านั่งค่ะ
แบบ บรรยากาศแบบอ้าว แบบอ้าวเลยเดะครับตื่นมาโอ้โฮแบบอยู่บ่ได้แหม
ย่าต้องปิดหน้าเวลาไทย
ได้เปิดหน้าต่างได้เปิดประตูนอนโอ้โฮลมแต่ลมลมดีครับลมดี
แต่แต่ก็ไม่เป็นไรก็
นี่ไงเขามีการซ้อม
อยู่นี่ก็ลมดีครับผม เพราะว่ารอบรอบมันก็สิเป็นแบบทุ่งนาเนาะครับเนาะทุ่งไร่ทุ่งนา
แล้วอันนี้จมไม่อย่างค่ะเนี่ยคือจม
จมไปตามประสาของผมนี่แหละครับผมอยากเว้าอิหยังผมก็เว้านี่แหละครับเว้าบ่ได้รู้เรื่องบ่ได้ใจความผมก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนของผมแหละครับ
อันนี้คือช่างน้องป๋องใช่ไหมคะ
ไกลไปไหนกับบ้านเนาะ
<laughs> เศร้าเศร้า <laughs>
เข้าไทยอย่างบ่ได้หลายพี่น้องคะได้แต่ทายกันเองแบบนี้
ฮะ มันไทยยังไม่ได้เลยตอนนี้มันมันไม่ได้ถ่าย
เอา อาจจะถ่ายรูปแบบรถสาวหน่อยเนี่ยแม่รถตู้รถกระเบื้องให้ได้เด้อครับ
เพราะว่าแพนไปไหนไม่ได้เยอะนะคะเสียแต่รถแต่คน
เพราะ บ่แม่แพนไปไหนไม่ได้เยอะค่ะเพราะว่า เดินออกไปไม่ได้เลยค่ะมันมีถนนนะครับ
เพิ่งฉันหันกล้องผิดทางอยู่ไหน
อืม
จะกลับยังไง
แล้วมันมุมเสย
แต่หั้นเดี๋ยว
นะ
เดี๋ยวมื้อนี้
อะไรคะ
เจ้าถูก
ไม่เราจะเป็นมิตรกันค่ะกับทุกคน
บ่ บ่
ใครอ่ะ
เดี๋ยวเจ้าเจ้าสิเจอผมเลยมื้อนี้เพราะว่าผมสิแก้แค้นคืนเมื่อวานนี้เจ้าเฮ็ดผมไว้แสบแรง
ใครอ่ะสวัสดีครับ
ว่าว่าโน่นนู่น
โอเคเจอกัน
พ่อ
โอเคได้เลย
ฮะ
ดูว่าใครจะแบบ อืม นั่นกว่ากัน เจ้าก็ท่าเบิ่งเลย
เดี๋ยววันหลังจะฉาบปูนมาบนใบหน้า
ฮะ
ข้ามมาทำไม
ฮาร์ดคอร์เหรอ
<laughs> เอาโอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็
อ๋ออ๋อเมื่อคืนเหรอ
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่เบิ่งด้วยนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานด้วยเด้อครับ
มันจีบนะ จะบอกไม่รวม
บางคำกริยา บางท่าทางอิหยังอาจจะแบบ บ่ถูกบ่ต้องบ่ควร
อ๋อน้องโมอ๋อโม อันนี้เหรอโมตัวเล็ก
ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเด้อฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับ